วัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีมิถุนนะ ดวงเดือนกรกฎาคม 2567 ของคุณนะต้องบอกเลยว่าในเดือน นี้นะในเดือนนี้หยิบจับอะไร ก็เป็นเงินเป็นทองนะมีโอกาสทางการเงินสม่ำเสมอตลอดเวลาแล้วไม่ขาดสายด้วยนะจ๊ะแม่จ๋าเนาะแล้วก็มีโอกาสในเรื่องของ การเงินเนี่ยเนาะอาจจะได้มาจากอสังหาริมทรัพย์ก็ได้นะบ้านที่ดินทรัพย์สินยานพาหนะอาจจะทำให้มีโอกาสทางการเงินก็ได้มีการเงินที่ค่อนข้างดีแล้วก็มีโอกาสที่จะมีการเงินที่มั่นคงด้วยนะจ๊ะเนาะ ส่วนในเรื่องของเพื่อนฝูงเนาะเพื่อนฝูงจะเยอะมีโอกาสได้เจอคนเยอะมีโอกาสได้พบปะผู้คนค่อนข้างมากนะคะหรือว่ามี connection ใหม่ๆได้รู้จักใครใหม่ๆเพิ่มขึ้นหรืออาจจะเดินทางบ่อยก็ได้นะชีพจรลงเท้าเป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่อาจจะได้คิดใหม่ทำใหม่เริ่มสิ่งใหม่ๆในช่วงเวลานี้ก็ได้นะลูกหลานบริวารลูกน้องเนี่ยอาจจะมาพึ่งพาอาศัยคุณเยอะนะในช่วงเวลานี้นะคะเป็นไปได้เช่นเดียวกันเนาะ ปัญหาอุปสรรคนะต้องบอกเลยว่าอาจจะมีจากเพื่อนฝูงเพื่อนฝูงอาจจะนำอย่างที่บอกไปมีโอกาสเจอคนเยอะก็อาจจะมีคนที่เอาปัญหามาให้ช่วยแก้ด้วยนะคะรวมไปถึงมีแต่อย่างไรก็ดีเนาะมีโอกาสที่จะได้ลาภเพราะศัตรูได้ลาภเพราะปัญหาอุปสรรคเหมือนกันนะนั่นหมายความว่าถ้าเกิดคุณทำธุรกิจแล้วมีศัตรูคู่แข่งคุณอาจจะประสบความสำเร็จมากกว่าปกติก็ได้นะหรือว่าถ้าเกิดว่ามีปัญหาอุปสรรคเนี่ยอาจจะทำให้คุณมีโอกาสได้รับโชคลาภด้วยมาเป็นแบบของทดแทนเหมือนเจอปัญหาอุปสรรคแต่ก็จะได้โชคลาภกลับคืนมาเนาะอาจจะเป็นในลักษณะนี้นะคะแล้วก็มีโอกาสในเรื่องของ ผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะมีเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายอาจจะต้องให้ท่านดูแลสุขภาพนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็มีโอกาสในเรื่องของการต่างประเทศนะมีโอกาสทำงานต่างประเทศทำงานออนไลน์นะเดินทางต่างประเทศนะคะมีโอกาสเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าในตำแหน่งหน้าที่การงานอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเติบโตนะยิ่งใหญ่มากขึ้นมีโอกาสในลักษณะนี้ด้วยนะคะอาจจะมีโอกาสเปลี่ยนงานย้ายงานเปลี่ยนแล้วดีเปลี่ยนแล้วปังเปลี่ยนแล้วรวยเปลี่ยนแล้วเจริญเติบโตก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นมีโอกาสในลักษณะนี้นะคะ โชคลาภมาสม่ำเสมอไม่ขาดสายในเดือนนี้มีโชคมีลาภมีโอกาสดีๆอย่างสม่ำเสมอมีโอกาสได้ลาภลอยลาภที่ไม่คาดคิดว่าจะได้ก็ได้ลาภจากการเสี่ยงโชคมีโอกาสได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะเป็นคนโชคดีไม่ต้องเจอกับความเสียหายแต่ถ้าเจอเสียหายเสียหายเพราะตัวเราเองเพราะฉะนั้นระวังความประมาทระวังความประพฤติของตัวเราเองนะคะส่วนในเรื่องของคู่ครองนะคะ มีโอกาสเจอคู่ที่เป็นคนที่มีประสบการณ์ความรักมาก่อนอาจจะแต่งงานมาก่อนนะหรือว่าอาจจะเป็นคนที่เคยมีแฟนมาก่อนก็ได้หรืออาจจะเป็นคนเก่าๆที่เคยรู้จักกันมาก่อนกลับมาสานสัมพันธ์กันอีกครั้งหนึ่งเป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะแล้วก็คู่อาจจะเป็นต่างชาติต่างถิ่นต่างที่ต่างฐานก็ได้หรือช่วงเวลา1เดือนนี้นะอาจจะเจอความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนอยู่นะคะหรือถ้าไม่ชัดเจนอยู่ก็อาจจะยังทรงๆอยู่นะคะแต่ก็ต้องบอกว่ามีโอกาสที่ จะส่งเสริมกันดีนะหรือว่าเป็นไปได้ว่าถึงแม้จะไม่ชัดเจนหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ความสัมพันธ์ก็เป็นไปในทิศทางที่ดีที่จะส่งเสริมดวงชะตากันทำให้ประสบความสำเร็จอะไรบางสิ่งบางอย่างในชีวิตก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะ คู่ช่วงนี้ที่จะเข้ามาจะมี2ประเภทนะแบบเอาเงินมาให้ก็คือเป็นคนรวยสายเปย์กับอีกประเภทหนึ่งคือเขามาหวังผลประโยชน์ทางการเงินกับเราหรือว่าเข้ามาแล้วเหมือนเราต้องเสียเงินให้กับเขาก็ดูดีๆแล้วกันนะต่อมานะ ดาวอังคารย้ายดาวศุกร์ย้าย9กรกฎาคมนะหลังจากที่ดาวศุกร์ย้ายแล้วนะคะเมื่อดาวศุกร์ย้ายแล้วเนี่ย อาจจะมีลูกหลานบริวารลูกน้องนะคะมาพึ่งพาอาศัยทางเรื่องของการเงินกับคุณมากขึ้นนะคะและการเงินอาจจะมีเรื่องที่ต้องใช้จ่ายนะคะเพราะนั้นแล้ว ช่วงต้นบริหารจัดการให้ดี ช่วงต้นเดือนเนาะพอ9กรกฎาคมเนี่ยดาวย้ายแล้วการเงินอาจจะอยู่ๆมีเรื่องให้ต้องใช้จ่ายเพราะฉะนั้นให้บริหารจัดการการเงินให้ดีตั้งแต่ต้นนะคะในช่วง9กรกฎาคมเป็นต้นไปจะได้ไม่มีปัญหาในเรื่องของการเงินนะคะจะได้จัดการได้จัดสรรได้นะคะ13กรกฎาคมดาวอังคารย้ายนะคะ ตี 1:03 นาทีจากราศีเมษเข้าสู่ราศีพฤษภนะดาวอังคารย้ายแล้วนะต้องบอกว่า อาจ ลูกหลานบริวารลูกน้องเพื่อนฝูงอาจจะชักนำโชคลาภจากต่างถิ่นต่างที่ต่างประเทศมาให้ในขณะเดียวกันอาจจะสร้างความเสียหายให้กับเราได้ด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นช่วงเวลาหลังจาก13กรกฎาคมลูกหลานบริวารลูกน้องเพื่อนฝูงพี่น้องนะชักชวนทำอะไรให้ดูรายละเอียดให้ดีนะคะแล้วก็มีโอกาสที่ ดวงจะแรงดวงจะแข็งช่วงนั้นนั่นหมายความว่าถึงจะมีปัญหาอุปสรรคอะไรก็แล้วแต่แก้ได้นะใครคิดร้ายจะพ่ายแพ้แพ้ดวงชะตาตัวเองไปใครตั้งตัวจะเป็นศัตรูจะแพ้ดวงชะตาของตัวเองไปนั่นเองนะคะ16กรกฎาคมนะดาวอาทิตย์ย้าย 21:06 น.จากราศีมิถุนเข้าสู่ราศีกรกฎนะ16นะดาวย้ายหลังจากที่ดาวย้ายแล้วนะคะดูเหมือนกับว่าเพื่อนฝูงจะชักนำโอกาสในเรื่องของการเงินมาให้หรือยานพาหนะนะ <laughs> ยานพาหนะอาจจะให้โชคลาภคุณในเรื่องของการเงินก็ได้การเดินทางอาจจะให้โชคลาภในการเงินก็ได้หรือเพื่อนฝูงอาจจะชักนำโชคลาภในเรื่องของการเงินมาให้ก็ได้คือมีโอกาสได้เงินได้ทองนะจากการเดินทางการติดต่อการมี connection นะการติดต่อกับผู้คนนะหรือยานพาหนะอาจจะทำให้คุณมีโอกาสทางการเงินตั้งแต่16กรกฎาคมเป็นต้นไปนั่นเอง